สบายดี สบายดีตอนบ่ายๆ เนาะ พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งเพื่อนบ้านฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวอรเซโนคนหากินเนาะพี่น้อง กับบรรยากาศตอนบ่ายๆ ฝนก็กำลังสิมาพี่น้อง เอาจังใดก็มาเด้อ มากินตำบักหุ่งนำกัน ผักกับผักแกล้มกะ ผักเขาเอิ้นผักหยังพี่น้อง ผักสลัดเนาะ แล้วก็ลวกผัก หรือผักกันจองเนาะพี่น้อง อันนี้ผักกันจอง มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน ช้อนก็มีอยู่เนาะกับส้อมพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ถนัดดอก ใส่มือนี่มันแซ่บพี่น้องเอ้ย ตำเองเด้ มาเด้อ มาเด้อ ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นยั่วๆ นำกันพี่น้อง เผ็ดเผ็ด สีสันถึงสิบ่น่ากิน แต่ถ้าได้ซิมติดใจฝีมือสาวอรเด้อพี่น้อง